สวัสดีครับ วันนี้ช่องมูเตลู อยู่ที่บ้านสวนของนะโมเมืองราช สวนที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นสวน แบบพอเพียงของนะโมเมืองราชนะครับ ที่ได้มาจาก การขายพระแลกองค์ของ สมบัติของพ่อแม่สมบัติของอากงนะครับ วันนี้เป็นสมบัติชุดท้ายๆที่จะนโมจะเปิดแบ่งปันในราคาที่จับต้องได้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปท้ายๆของพระที่นโมมีอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดแบ่งปัน พระหลวงปู่ทวดนะครับ พระหลวงปู่ทวด ความพิเศษของพระรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่ามีความพิเศษตรงไหนนะครับ พระหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ เป็นเนื้ออะไรนะนโม
เป็นน่าจะเป็นเนื้อว่านแต่ว่าพอก ลงรูปข้าง
พ่อครั่ง เนื้อว่านพ่อครั่งนะครับแล้วชุดนี้นโมเปิดไม่แรงนะครับ เปิดเท่าไหร่นโม
2,000 บาทพร้อมส่ง
2,000 พร้อมส่งนะครับ อันนี้เป็นพระชุดหลวงปู่ทวดนะครับ ถ้าใครสนใจพระชุดอื่นๆ ยังเป็นพระที่ราคาจับต้องได้นะครับ อย่าง หลวงปู่
แหวกม่านหลวงพ่อกวย
พระสมเด็จแบกม่านหลวงพ่อกวยนี่ราคายังจับต้องได้ทุกอย่างเลยนะครับ และก็มีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว อันนี้ผมจะหลวงปู่ปุณแลกหวยนี่ผมเป็นคนชอบแลกเล่นหวยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแลกหวยนะครับ และอันนี้เป็นพระชุดเบญจปาคีในราคาที่จับต้องได้ทุกอย่างเลยนะครับ พระของนโมนะครับ เปิดแพงสุด 2,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ แล้วแต่มีจำนวนมากจำนวนน้อยนะครับ ถ้า 5,000 บาทนี่ชุดนี้ครับ พระกรุวัดคลองข่อยนะครับ ที่นั่นโมบอกว่า ไม่น่าเชื่อว่าที่บ้านจะมีเกือบขายเป็นพระไม่รู้ที่แล้วนะครับ ส่วนพระปิดตาชุดนี้นะครับ นี่เป็นพระปิดตา หลากสำนักนะครับ ก็ยังราคาจับต้องได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับณโมเมืองราชนะครับ สวัสดีครับณโมครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี FC บริษัท
ณโมก่อนเข้าเรื่องนะครับ วันนี้ผมจะเอาพระแลกหวย
<laughs> พระแรกหวยอะไรอ่ะ
พระแลกหวยอันแล้วนโมเลือกไปใบหนึ่ง
เลือกเองเลย
เลือกไปใบหนึ่งนี่ เลขนี้นะครับ ผมจะเอาแควจะถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่อะไรนะครับ หรือไม่ถูกเลย ผมจะแลกหวยกับนโมใบหนึ่ง เอาเลยเลือกเอาเลย
เอาอันนี้ครับอันนี้
อันนี้ นี่นโมเลือกนี่นะครับ842 ผมไม่ค่อยมีตังค์แต่มีเงินแจกหวย
ครับเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวนโมถูกรางวัลที่หนึ่งให้ทำไงครับพี่
รีบไปเลยรีบไป
รีบไปเลยเหรอ
รีบหายไปกีบเมฆเลย
<laughs> หากินมีกเลย
นี่นะครับผมก็ พระแลกหวย ผมจะไปที่ไหนนะครับถ้าให้หวยไปให้ถูกไม่ถูกไม่ได้อยู่ที่ผมแล้วนะครับ เพราะอยู่ที่นโมแล้วผมไม่เกี่ยวครับ
อยู่ที่นโมแล้วครับนี่ครับ
นี่ผมแลกพระผมขอแลกนี่นะ
ครับอยากได้หยิบเลยครับเลือกเลย
ผมจะแลกหลวงปู่ บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ แท้เก๊แท้ผมไม่รู้นะครับแต่ผมจะแลกมาอันนี้นะครับนี่ อันนี้อะไร
อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ดอกพิกุลครับ
พิมพ์ดอกพิกุล
ครับเนื้อยาจินดามณี
ให้บูชาองค์เท่าไหร่
นี้เปิดแบ่งปันอยู่ 2,000 บาท
หวยผมก็ใบละ 2,000 เลยวะ
<laughs> ใบละ 2,000 นี่ใบนี้เป็นล้านนะเนี่ยถูกแน่ๆพี่
ฮะไอ้นโมเคยถูกไหม
6ล้าน น้ำโมเคยถูกครับถูก ถ้าเป็นลอตเตอรี่นี่เคยถูกสูงสุดแค่3ตัวล่างไง ไม่เคยถูกรางวัลที่5รางวัลที่1 2 3 4
มันอยู่นี่แล้ว
อยู่นี่แล้วครับ <laughs> โอเคครับ
นี่นะครับ พระหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
ครับผม
อันนี้ผมแลกหวยมาซื้อหวยใบละ 100มา
แต่หวยหนึ่งใบครับ
ใบละ100มาแลกพระแต่ถ้านโมไปขึ้นที่กองสลากผมไม่เกี่ยว
<laughs> อันนี้นี่ผมได้มากกว่าอยู่แล้วแหละผมว่า
นี่
<laughs> ใช่ครับ
นโมวันนี้จะมาแบ่งปันพระหลวงปู่ทวดอะไร
วันนี้นะครับพอดีหลวงปู่ทวดองค์เนี้ยที่นโม ที่กงกระเตียเก็บไว้คือใส่ถุงเลยครับเราก็ไม่ ความจริงแล้วเรายังไม่มีข้อมูลครับว่า
นี่ผมดมดูว่ามีความใหม่ไหมไม่เกี่ยวเลย
ไม่มีความใหม่แล้ว
อันนี้ลอยน้ำดิ
น้ำหนักเบา
ลอยน้ำไหม
อันนี้น่าจะ ผมว่าไม่น่าจะลอยได้เพราะว่าเขาพอกด้วยข้างนะครับข้างจะหนัก
อ๋อพ่อข้าง
พอกข้างแล้วข้างหนักครับอาจจะทำให้เนื้อว่านจมลงไปได้
อันนี้นี่นโมไปค้นหาข้อมูลไม่รู้ที่
ไม่รู้ที่ครับไม่รู้ที่ครับแต่ว่ารู้แต่ว่าโอ้โหให้ใครดูก็บอกว่าของดีบางคนก็ขอ
ไม่ เฮ้ยอย่างนั้นผมแลกผมเปลี่ยนแลกใหม่ได้ไหม
ก็มี ได้ครับได้เอาไปเพิ่มไปเลยพี่ไม่ต้องแลกหรอก
เฮ้ย
<laughs> เพราะว่าหลวงปู่ทวดเราอยากให้ไปคุ้มครองนะครับไปคุ้มครองครับ
เฮ้ยนี่ผมเอาองค์ที่นโมเอาองค์ที่เบาที่สุดดิเฮ้ยมันบอกให้เพิ่มไปอีกองค์หนึ่ง
คุ้มครองคน เบา ต้อง
ผมเป็นคนชอบขอ
นี่ครับนี่เหี่ยวเหี่ยวย่นย่นเลยครับสวยมากเลยพี่เลือกถูกแล้ว
ไอ้ที่ขนลุกเลยเว้ย
เลือกถูกองค์แล้ว
จับแล้วไอ้นี่ขนลุกเลย
เห็นไหมครับมีพุทธคุณนะครับ
โอ้มีพุทธคุณนี่
ใช่ครับดี
พุทธคุณเอ้ยจับแล้วขนลุกเลยนี่
ครับผมก่อนหน้านี้ก็มี
เอ้ยเมื่อกี้นี่ขนไม่ลุก
ไม่รู้
<laughs> นี่นะครับ
มีคนเช่าเอาไปแจกทหารครับวันนั้น ใช่ครับ
2,000
น้องโมแบ่งปันไปตอนนั้นแบบว่าเขาเจตนาเขาไงครับเจตนาเขาดีแล้วโมก็เอาไปองค์ละพัน
องค์ละพันแต่ตอนนี้เจตนาไม่หมดแล้ว
ใช่แล้วก็ ตอนนี้เหลือน้อยแล้วครับเพราะว่าอันนั้นก็เขาเอาไปแจก เราก็เลยเนี่ยแจกทหารช่วงนี้ครับช่วงที่ว่ารบกับเขมรเนี่ยครับ
นี่นะครับหลวงปู่ทวดพระนิรันตราย
อันนี้ตลาด
พ่อครั่ง
เพราะข้าง
นี่นะครับ คือตามสายตาผมนะครับ ที่ไม่เป็นพระนะครับ เวลาเขาปลอมขายพระนะครับ
อืม
เขาจะไม่ทำยากขนาดนี้
ครับผมใช่
แต่ถ้ายกตัวอย่างนะครับ อย่างเงี้ย ปลอมแล้วคนไม่มอง
<laughs> ไม่มองครับ
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ยังพอไหวอยู่ สมมติถ้าเป็นของปลอมอยู่มันง่าย
<laughs> ครับ มันง่ายครับ
อันนี้เป็นอะไรอาจารย์
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าพุทธเหนือพรหมครับ
พุทธเหนือพรหม
หลวงปู่ดู
อันนี้องค์เท่าไหร่
อันนี้ก็เปิด 2,000 บาทนะครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรโลหะ
เนื้อโลหะ
ใช่ครับเนื้อโลหะ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ก็ 2,000 บาทใช่ครับ
พุทธเหนือพรหมก็ 2,000 บาทเหมือนกันเนื้อโลหะ
ครับ ใช่ครับ
นี่ผมพยายามปากขอนะ ขอไปองค์หนึ่ง
<laughs> ครับ
นี่ได้ไป2องค์แล้ว หวยใบเดียวได้พระ 2องค์
<laughs> ใบเดียวใช่ครับ
เดี๋ยว ผัดกันหัวเราะก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจากหัวเราะดีใจนะครับ
<laughs>
โอ้ยหวยใบละ100ได้พระต้อง2องค์
อืมครับ
พอหวยออกขึ้นมา พระ2องค์ได้เป็นล้าน <laughs>
<laughs>
อ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
นโม อันนี้เป็นของไปอยู่ในส่วนของพี่ชาย
ส่วนของพี่ชาย
พระของนโมนี่ย้ายไปอยู่แบ่งเป็น3ส่วน
สามส่วนพี่สาวพี่ชายแล้วก็น้ำโมครับ
เขาไม่มีลูกหลานเหรอ
เขาก็มีครับผมแต่ว่าเขาอยู่บ้านนอกครับอย่างเช่นอยู่กาญจนบุรีอยู่ทางหนองปลือก็ทำพวกสับปะรดพวกอะไรปลูกอะไรอย่างเงี้ย
เขาอยู่บ้านนอกอยู่ในไร่เลย
เขาอยู่ครับผมอยู่ในไร่เลยครับ
เขาไปหลอกเอามาหรือไปแบ่งปัน
อ๋อต้องเช่าครับแต่ว่าเราไม่ได้เช่าแพงไงครับเพราะว่าพี่น้องกัน
เช่าแบบพี่น้อง
เช่าแบบพี่น้องกันเพราะเราเอามาออกต่อเราจะเอาเปรียบเขาก็ไม่ได้ครับมันดูไม่ดี
พี่น้องพี่เราเอง
ใช่ครับเรา
พี่ระหว่างพี่สาวกับพี่ชายใครมีพระเยอะกว่า
พี่ชายครับเพราะว่าคนจีนเขาจะชอบลูกคนโตครับ ลูกชายคนโตเขาก็จะให้เยอะ
ใน 3คนนี้ใครได้พระเยอะกว่ากัน พี่ชายคนโต
พี่ชายคนโตครับยังวัดกุวัดกลางคลองข่อยเนี่ยสมเด็จชุดเนี้ยครับ
พี่ชายคนโตมีวะ
ไป ใช่ครับพี่ชายคนโตมี
แสดงว่ามาขอยังพอมีอยู่นี่
อ่า น่าจะก็น้องโมก็ไปค้นมาหลายรอบแล้วครับ
แล้วยังมีเยอะไหมของพี่ชาย
<laughs> ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับไม่เยอะเท่าไหร่
นโมขายหมด
น้องโมเอามาบอก
<laughs> ไม่ได้ไปหาไม่นโมไม่ได้ไปหาตามแผงพระเด็ดขาด
<laughs> ครับไม่หาครับไม่
กลัวคนเฮ้ยเอาซื้อพระมาแผงพระ
อืม
มายัดขายเป็นพระแรกองค์
<laughs> ครับผมไม่ได้ครับ
ครับ นี่นะครับนโม
ครับ
กลัวขายผิดราคาไหม
อืม
2,000
ไม่กลัวครับเพราะว่านี่ขายพระมาก็4 ปีก็จะราคาประมาณนี้ตลอด
เคยไม่เคยขึ้น
ไม่เคยขึ้นครับขนาดมีลูกค้ามาบอกว่าขายไป200,000กว่าองค์หนึ่งเช่านโมไปตอนนั้น2,500
อ่า
อ่าขายไป200,000กว่าครับยังโทรมาบอกเลย <laughs> แล้วโทรมาบอกแล้วก็อีกวันอีกงวดหนึ่งก็มาหาก็ซื้อของมาให้
อ่า อ่า อ่า
ซื้อของมาให้กินแล้วก็โอเค
แล้วซื้อพระเพิ่มอีก
ซื้อเพิ่มด้วยครับใช่
คือถ้าใครอยากได้พระถูกนะครับ
ครับ
คือถ้าคุณเป็นพระหรือคุณมีช่องทางนี้นะโมไม่ติดใจเลย
ครับ
อย่างกับหลวงปู่ทวดเนื้อสมเด็จ
เนื้อสมเด็จใช่
อันนี้องค์อะไร
อันนี้ก็เปิดองค์ละ 2,000 บาท
อันนี้นะครับในสายนี้นะครับจะมีสมเด็จหลวงปู่ทวดเนื้อสมเด็จ
ครับ ครับ
และนี่หลวงปู่ทวดเนื้ออะไร
อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเนื้อทองแดงเถื่อนเขาเรียกว่าดินไทย
เทดินไทยเนื้อทองแดงเถื่อนเถอะอันนี้ก็ 2,000 เหมือนกัน
เทดินไทยใช่ครับ ใช่ครับ 2,000 บาท
ไอ้อันนี้พระกิ่งเลยอ่ะ
อันนี้พระกิ่งอันนี้ยังไม่ทราบที่เลยครับ
ก็มีพระกิ่งหลวงพ่อเงินก็มี
ครับผม หลวงพ่อเงินก็มีพระไพรีพินาศหลวงพ่อชา
อันนี้เอาหลวงพ่อเงินมาโชว์หน่อย
หลวงพ่อเงิน
นี่ชุดนี้เดี๋ยวจากนี้เราโชว์ก่อนนี่ชุดนี้ ยกโชว์เลย
ยกจบเลย
นี่ ชุดนี้มีอะไรบ้างครับนะโม
ชุดนี้ก็จะมีหลวงพ่อทวดครับเป็นชุดหลวงปู่ทวด
นะโมถือมีอะไรบ้าง
ครับผม ก็
ผมถือให้ผมถือให้ผมถือ
จะมีนี่ครับหลวงปู่ทวดพ่อข้างนะครับที่ พ่อข้าง นั่งเป็นนั่งลอยองค์นะครับ
ครับผมรูปหล่อร้อยองค์
ใช่ โอ้ลอยองค์แล้วก็มีหลวงปู่ทวด
ครับ
สมเด็จพระโตสร้างครับปี 2408ครับที่มันพระสายวังแล้วก็จะมีหล่อดินไทยครับเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ
ครับ นี่
ด้านหลังเป็นปี05นี่เป็นปี05ใช่หรือว่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองครับนี่เนื้อทองผสมนะครับปี05ก็มีแล้วก็จะเป็นหลวงพ่อเงินครับนี่พิมพ์ขี้ตาครับ พิมพ์
คือแท้ไทยไทยมันนะครับ
ครับสวยมากเนื้อยังกับทองคำเลยครับ
นี่ นะครับ
แล้วก็เป็นพิมพ์ขี้ตาสร้อยสังวานครับก็มี
ครับผม
ครับหรือว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์
ครับ
วัดสุทัศน์ท้าวเวสสุวรรณก็มีครับฐานนี้ ก็จะเป็นค้าๆกันครับมีหลายแบบแต่ว่าจำนวนเหลือจำนวนไม่เยอะแล้วครับ
ครับผม ในสายหลวงปู่ทิม ไปช้าหน่อย
ใช่ครับหลวงปู่ทิม
เดี๋ยวนะนี่หลวงปู่ทิม
ความจริงก็หลวงปู่ทิมองค์นี้นะครับ
เนี่ยเอารายละเอียดมาเลย
อยากจะให้ FC ครูจันได้มีครอบครองครับลูกอมหลวงปู่ทิมอันนี้นะครับเขาเรียกว่าลูกอมกายทิพย์นะครับมีประวัตินะครับเนี่ยประวัติ
เพิ่งไปหามา
ใช่ครับผมนี่ตั้งแต่ใบทอดอะไรนะ ยกช่อฟ้า
ใคร
นี่ครับหลวงปู่ทิม
มีเขายืนยันว่ามี
นี่เชิญเที่ยวงาน ใช่ครับผมนี่
ออกในหนังสือปาฏิหาริย์นะครับนิตยสารปาฏิหาริย์เลยนะครับ
ครับผมใช่ ใหญ่ท่าไม้ครับปฏิหารใหญ่ท่า
25010
ครับผมใช่นี่หนังสือเก่าเลยครับเขาถ่ายมา
นี่ ลุก
แล้วโมก็เลยก๊อปปี้มาแล้วก็ไปขาย
อันนี้ขายเม็ดเท่าไหร่
อันนี้ในนี้ครับพี่ดูนะครับ เหลือ 4,999 บาท
5,000
ครับเมื่อพศอะไรครับตอนนี้ลูกอมกายทิพย์ใช่
10 ไม่ใช่ดิ
หมายว่าหนังสือเล่มนี้ออกตั้งแต่เมื่อไหร่ใช่มันไม่มี
หนังสือ ไม่มีนะครับ
ครับผมนี่ 4,000 กว่า
แต่ นี้อันนี้ 4,000 กว่าน้ำ
ครับนโมเปิดเม็ดละ ตอนนั้นเปิดไปเม็ดละ 1,000 บาทเอง
ตอนนี้ เม็ดละ1,000 บาทไม่มีคนซื้อเปิดมัน 2,000 เลย
ครับผมใช่เปิด 2,000 เลยตอนนี้ใช่
เดี๋ยวข่าวถัดไปถ้าไม่หมดนะครับถ้าไม่มีใครสนใจนะครับ
ลูกอมกายทิพย์
คุณดูคลิปก่อนหน้านี้ที่คุณดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ขายเม็ดละ1,000 ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ ครับผมใช่
ตอนนี้เปิด 2,000 แล้ว
ครับผมเปิด
เดี๋ยวถ้าผ่านงานประกวดผ่านเคลื่อนพี่
ใช่
อะไรนะ วิสุทตาเทพ
สุด ใช่ครับ
โดน 3,000
อันนี้เขาเขียนว่าผงพายพายเงินทรายทองครับ
ครับ นี่นะครับ
เป็นลูกอมกายทิพย์ครับ
ใครสนใจมาได้
ใช่ครับใครสนใจติดต่อได้ครับของดีครับ
ไอ้ อย่างกับอันนี้เท่าไหร่
อันนี้ก็ อันนี้ก็เหมือนกันครับ2,000 บาท
ในฐานนี้ 2,000 หมดเลย
ใช่ครับ2,000
เอ้ยพระในนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ 2,000 ที่เห็นนะ
ครับผมส่วนมากอยู่2,000
เฮ้ยหลวงปู่อุ่นก็ 2,000
ครับผมเมื่อก่อนนั้นบางทีนโมจัดโปรอ่ะจัดโปรเหลือ1,000ก็มี
ไม่มีแล้วนะครับถ้าใครดูคลิป
บางครั้งก็หมดโปรโมชั่นนะครับ
ในที่ถาดในที่ทำคลิปทั้งหมดเนี่ย 2,000 ทุกองค์
ใช่ครับ
ยกเว้น นี่
ยกเว้นสมเด็จกู่วัดกลางคลองคอยครับ
สมเด็จกุวัดกลางคลองข่อยนะครับ
ใช่ครับ
5,000
5,000ใช่
ตั้งแต่เปิดมามีแบ่งปันไปยัง
มีครับมีแล้ว
มีแบ่งปันไปแล้ว
ใช่ครับมีไปสองสามท่านซื้อแบบมีเจ้าหนึ่งเป็น10 องค์เลยนะโมแถมหนังสือไปเลยให้เล่มหนึ่ง
ซื้อเป็น10 องค์
ใช่ครับซื้อไปทั้งหมด14 องค์ต่างประเทศครับ
10ต่างประเทศ
ใช่ครับผม14 องค์นะโมก็แถมหนังสือให้เล่มหนึ่งเพราะว่า
14 องค์ 5,000 ก็ได้ตังค์ดิ
ครับผมหนังสือนโมเนี่ยเอาไปเทียบได้เลยเพราะทุกพิมพ์มันอยู่ในหนังสือตรงหมดใช่มีหลักฐานครับผม
ตรงกับในหนังสือ ถ้ามาช้ากว่านี้นะครับ อาจจะมีราคาเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเราไปตรวจสอบมา
ใช่
มวลสารเดี๋ยวพี่พิสูจน์
อ่าครับผมใช่
เดี๋ยวคราวนี้จะไปเอาไปตรวจสอบกี่องค์
ลูกอมนี้เคยพิสูจน์แล้วครับ
เราเคยทำคลิปพิสูจน์แล้ว
แร่ธาตุความเก่าอันนี้พิสูจน์ไปแล้วว่าเก่าจริง
คือการพิสูจน์มวลสารทางวิทยาศาสตร์นะครับ เราพิสูจน์ว่ามีมวลสารในยุคนี้หรือเปล่า
ใช่ครับผมใช่
คือมันจะบอกมันไอเครื่องมันไม่บอกเก๊แกนะครับแต่เครื่องมันจะบอกว่ามวลสารนี้เป็นมวลสารช่วงไหนช่วงไหน
จะ ครับผม ใช่ครับอยู่ประมาณไหนมีแร่ธาตุจริงไหม
สบายใจได้ถ้าเล่นพระสายวิทยาศาสตร์
มีแร่ธาตุอะไรบ้าง ใช่ครับผม
นโมงานประกวดพระวันที่8
28 นี้ครับใช่ครับ
สิงหา กันยา
กันยาก็ไปเจอกันที่
นโม
ห้องสแตมป์ไปรษณีย์ไทย
ไม่ได้เป็นกรรมการหลักนะครับไปเป็นผู้ช่วยกรรมการ
ครับผม เป็นผู้ช่วยกรรมการใช่
เขามีแต่ละโต๊ะเขามีกรรมการแล้วก็คนที่พอดูพอเจอไปช่วยติดโบติดรางวัล
อืม ช่วยติดเบอร์ติดรางวัลครับก็ช่วย
ไม่ได้ใช้กรรมการตัดสินตั้งแต่ต้นนะครับ
ครับผมใช่
<laughs> เขาต้องใช้คนที่เขาคุ้นเคย
ครับผมอืม
ใกล้เคียงนะครับไปช่วยติดโบช่วยยกพระไปนู่นไปนี่นะครับ
ครับผม ใช่ใช่ครับผม
ถ้าใช้กรรมการที่ไม่รู้จักพระอาจหาย
ครับผม
งานของใหญ่ชินบัญชรนะครับรับรองได้นะครับอิ่ม
ครับ ใช่ก็ขอเชิญ
ขอเชิญ
FC ด้วยเลย FC ตัวจานใช่
ครับเจอกันวันที่
เจอกันวันที่28กันยายนนี้ที่ห้องสแตมป์ทอง
บริษัทไปรษณีย์ไทย
บริษัทไปรษณีย์ไทยถนนแจ้งวัฒนะ
นโมไม่ได้เอาพระไปขายไหม
ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป
ไม่ได้เอาไปนะครับใครสนใจพระนโมมาที่
อ่า
ราชบุรีถ้าอยากเห็นกับตา
ครับผมหรือติดต่อทาง Facebook ก็ได้ หรือ add ไลน์ก็ได้ใช่ครับ
นี่นะครับ เฮ้ยนี่ปิดตาอะไร
อันนี้ปิดตาแร่บางไผ่
เฮ้ยไปเยอะไหม
อันนี้มีน้อยครับอันนี้
ไม่ตอนที่ออกไปคลิปไปแล้ว
อ๋อเคยออกไปแล้วก็ไปเยอะครับไปเยอะก็คือมีช่างคนหนึ่งเขาเกี่ยวกับโลหะเขาบอกว่าโอ้โหเขาตามหามานานครับได้จากนโมไปดีใจมากเลยแต่ว่าเราฟังนี้เราก็รู้สึกภูมิใจครับผม
ช่างที่ได้ไปนะครับ
ใช่ ครับผมใช่
นี่นะครับพระของนะโมเมืองราชนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ของหลวงปู่ทิมนี่มีติดจีวรด้วย
มีติดจีวรครับนี่
ครับ
ติดจีวร ติดจีวรด้านหลังมียันต์นะครับผม
ครับผม
อันนี้จะเขาเรียกว่าเนื้อพายแม่ส้ม
เนื้อผายแม่ส้มนะครับ
ครับผมจะติดจีวร ใช่
ก่อนหน้านี้
ใกล้จะหมดแล้วครับเช่ากันจนจะหมดละนี่เหลืออยู่แค่
เอ้ ยคนระยองคนชลบุรีระยอง
ระยองก็เช่าครับ
เขามาเช่าที่นี่
เช่าใน Facebook ครับ
เช่าใน Facebook นะครับ
ใช่ใช่ครับ
นี่นโม อธิบายการทำคลิปขายผ้าทางผ่าน Facebook ให้คนที่ไม่เคยหรือไม่ลองดู
อืม ครับผมก็นโมอยากจะแนะนำว่าใครที่แบบว่ามีพระแล้วแต่ว่าเอ๊ะทำไมพระเราถึงเราอยากจะขายบ้างหรืออยากจะมีเงินบ้างเราจะติดต่อทางไหนหรือว่าจะเผยแผ่ยังไงเพื่อที่จะให้คนรู้จักแล้วเราได้จะแบ่งปันอะไรแบบเนี้ยครับก็มีช่องทางถ้าเราจะทำเองก็ Facebook แต่ใน
เดี๋ยวมีคนมาหาเราเอง
ที่เราทำเอง ใช่ตอนนี้ถ้าเราทำเองแล้วมันช้า เราก็เลยต้องพึ่งเขาเรียกว่าคนที่อะไรมีลูกค้าเยอะๆแบบพี่เนี่ยมี FC มีอะไรก็เลยต้อง มาติดต่อช่วยประชาสัมพันธ์
ช่วยประชาสัมพันธ์ ให้คนเห็นมากขึ้น
ใช่เราต้องหาที่พึ่งครับผมแล้วเวลาเราได้ที่พึ่งแล้วเนี้ยการกระจายหรือคนจะรู้เนี่ยเขาจะรู้มากขึ้น
มากขึ้นไปไกลเพิ่มมากขึ้น
ใช่แล้วก็จะเร็วมากครับผม
ใน Facebook นโมบอกว่าเอาไว้เป็น
อ่า
ที่เขาเปิดหารายละเอียดเพิ่มเติม
ใช่ครับครับผมใน Facebook คนที่เห็นเราก็เพื่อนเรา
เพื่อนเรา
อย่างน้อยคนเล่นพระก็ไม่กี่คนหรอกครับ <laughs> มีอยู่3,000คนจะเล่นพระสัก100คนก็จะไม่ถึงใช่ก็
นี่นะครับ
ใช่
ทาง Facebook ไลฟ์สดก็พอขายได้
พอขายได้ครับก็เราก็ต้องมีเพื่อนคนที่เล่นพระด้วยนะถ้าไม่เล่นนี่เรา
เอ้ย นโมกับบอยภูมินี้ใครขายก่อนใคร
ก็ไม่ช้า เกิดพร้อมๆกันครับ
พูดไม่เป็นทั้งคู่นะครับ
<laughs> ไม่เป็นทั้งคู่ใช่
คือทางช่องเนี่ยนะครับจะช่วยให้ทุกคน
อืม
ที่นโมแต่ก่อนนู้นไม่เป็นพระพูดไม่เป็น
พูดไม่เป็น
ถามคำตอบคำถามหลายคำไม่ตอบเลยก็มี
ใช่ครับถามคำตอบคำ <laughs> ใช่ครับ
<laughs> เหมือนกับบอยภูมินนะครับอันนั้นถาม3คำตอบคำหนึ่ง
<laughs>
แต่เขาขายได้
พอขายได้ใช่
นี่นะครับคือใครที่มีพระนะครับ คืออยากขายเหมาเสียเลยทีเดียวมีคนขอเหมานโมผิดหวังมาแล้วนะครับแต่พระไม่มีทุน
มีครับเคย <laughs> เคยครับเคย ใช่ครับเคยแบบหมดเลยเนี่ยเราก็ไม่มีจะให้ลูกค้าดูเลย
ไม่มีคือ
ใช่
รู้งี้เก็บไว้สัก10อันป่านนี้ก็เป็น
ใช่ครับ แบบว่าเราไม่รู้ไงว่าเขาจะมาเหมา เราคิดว่าจะมาแค่ไม่กี่องค์เนี่ยตอนนี้ไหนได้เราเขากวาดเราไปสองครั้งเลยครับกวาดหมดตู้เลยเราก็เลย ก็คือหมดแล้วหมดเลยครับ
คือบุญของเขา
<laughs> ครับผม
บุญของเราที่เขาขายหมดไปเพราะว่าเราขายอยู่ตั้งนานไม่หมด
ครับผมใช่ ใช่ครับใช่
แต่เขาขายนี่เป็นโคตรบุญของเขา
<laughs> ครับผมเขา
<laughs> คือใครอยากได้พระนโมนะครับเอาไปปล่อยต่อหรืออะไรเนี่ยครับตามสบายเลย
พอดี ใช่ครับตามสบาย
นี่นะครับนโมก็อยู่ใกล้กับใหญ่ชินบัญชรนี่นะครับแต่ก็ มาเปิดศูนย์พระไม่ใช่เปิดบ้านอยู่บ้านเล็กๆนะครับสบายๆ
อืม
อันนี้ประกาศขายเท่าไหร่
ราคา
3 ล้าน
อยู่ 3 ล้านครับผม
ขอได้พร้อมคนเช่าไปเลย
<laughs> ใช่ใช่คือว่าซื้อปุ๊บก็คือรับเงินได้เลย ไม่ต้องมาสร้างอีกแล้ว
รับเงินเดือนละ 7,500
อ่าครับผมหมื่นนะครับเป็นหมื่นเลยแค่ห้องเดียวเขาติดแอร์ด้วยอ่ะค่าไฟค่าน้ำบวกมาก็จ่ายผมสามห้องเดียว33,700
ทำไม 3,700
สามห้องเดียว
ค่าไฟเราจะไปบวกได้ไง
ค่าไฟก็บวกไปแล้วครับมันบวกได้สมมุติว่าเราไฟฟ้ามันเราจ่ายบ้านเราบ้านเดียวครับแต่เราไปเก็บของเขาก็คือเราบวกเข้าไป
อ่า อ่า
ใช่แล้วส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ครับห้องเช่า
อ่า
ค่าน้ำก็บวกครับ
อ่า
ค่าน้ำเราก็เสียบ้านเดียวแต่ว่าเรามาเก็บแล้วก็บวกไป
เราอยู่
ว่าบ้านใครเท่าไหร่
ค่าน้ำค่าไฟเราอยู่ฟรีเพราะเราไปบวกบ้านเช่า
อ่าครับ ใช่ครับ
นี่แหละครับถ้าใครอยากมาต่อยอดนโมนะครับ
อืม
ได้บ้านพร้อมสวนกล้วยกำลังใกล้อีก3 เดือนก็ออกแล้ว
ใช่ครับ
สวนมะละกอเก็บกินได้นะครับนโมบอกว่าจะไปเปิดใครจะมาต่อยอดนะครับ3 มือ3 ล้าน
อ่าครับผมใช่ครับ
ไม่มีค่าในหน้านะครับ
อืม
ผมได้ไปแล้วพระ2 องค์ ขอบคุณนโมนะครับเจอไลฟ์สดนโมในไลฟ์สดเวลากี่โมง
<laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบคุณ ไลฟ์สดประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่ง
1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับขอบคุณนโมเมืองราชครับสวัสดีครับ
อ่า ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ครับ
กดเลยกดเลย